หรือในเรื่องของพระธรรมนั้น จำต้องพร้อมทั้งสามส่วน ส่วนแรกคือปริยัติ การเรียนรู้การศึกษาให้เข้าใจในพระพุทธศาสนา โดยทั่วไปก็หมายถึงการเรียนรู้พระธรรมวินัย พระธรรมหรือธรรมะก็คือคำสอนที่แสดงหลักความจริง แล้วก็แนะนำความประพฤติ ซึ่งมีรวมอยู่ในพระสูตรและพระอภิธรรม วินัยก็หมายถึงบทบัญญัติที่กำหนดระเบียบความเป็นอยู่ และกำกับความประพฤติของพระภิกษุสงฆ์ ฉะนั้นก็อาจจะพูดได้ว่า พระธรรมเป็นเครื่องควบคุมใจ พระวินัยเป็นเครื่องควบคุมกายวาจา ฉะนั้นจึงกล่าวรวมว่า พระภิกษุสงฆ์หรือผู้ที่อยู่ในเพศของนักบวชนั้น จำเป็นที่จะต้องประพฤติปฏิบัติตรงตามพระธรรมวินัยที่ได้มีเอาไว้ในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนา สำหรับฝ่ายของสตรีที่เป็นนักบวชก็จะเพิ่มในเรื่องของโคตมี สูตร เสขิยวัตรต่างๆตามที่พระภิกษุท่านปฏิบัติ แล้วก็มหาประเทศสูตรสำหรับเป็นเครื่องตัดสินเมื่อจะรู้สึกว่าอยู่ในความไม่แน่ใจว่าการกระทำสิ่งนี้ถูกต้องหรือไม่ แล้วก็ยังมีการสมาทานศีลต่างๆเหล่านี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นโดยที่สุดของการเรียนรู้คือปริยัติที่สูงสุดที่จะข้ามไปไม่ได้ ก็คือต้องเรียนรู้เรื่องความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน หรือการละความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน นี่คือปริยัติสูงสุดนะคะ หรือการเรียนรู้สูงสุดที่จะต้องมี เพราะฉะนั้นธรรมะที่ต้องเรียนรู้เพื่อการละตัวตนก็คือ การรู้เรื่องของธรรมชาติที่เราได้แบ่งออกเป็นสภาวธรรมและก็กฎของธรรมชาติ ตามที่ได้พูดกันแล้วนะคะ รู้จักสภาวธรรมของความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็กฎของธรรมชาติ กฎไตรลักษณ์อิทัปปัจจยตา อริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาท เป็นสิ่งที่ข้ามไปไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่รวมอยู่ในปริยัติที่ต้องเรียนรู้ ทีนี้ส่วนที่สองนะคะ ขออนุญาตพูดเรื่องปริยัติต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะคะว่าการเรียนรู้ ปริยัติในพระพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่เรียนด้วยเพียงแต่ว่า อ่านแล้วก็ท่องจำ แต่จะต้องเรียนรู้ในลักษณะของคำว่าสิกขา สิกขานี้เป็นคำบาลี ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือหมายถึงศึกษา สิกขาในภาษาบาลีคือการเรียนรู้เข้าไปถึงตัวเอง ในขณะที่เรียนรู้เพื่อทำความเข้าใจ ในพระธรรมวินัย ในสภาวธรรมในกฎของธรรมชาติดังที่กล่าวแล้วเรียนรู้แล้วต้องเรียนรู้เข้าไปถึงตัวเองคือตัวเองนั้นต้องมีการสัมผัส กับสิ่งที่เรียนรู้ไปตามลำดับทุกขณะด้วย ด้วยการดูเข้าไปในตัวเอง จนกระทั่งเห็นตัวเองและในการดูอันนี้ก็ต้องดูด้วยตัวเองเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการเข้าเข้าถึงธรรม ไม่ได้หมายความแต่เพียงศึกษาเล่าเรียนด้วยการขีดขีดเขียนเขียนเท่านั้นนะคะ เพราะการความหมายของคำว่าสิกขา ที่สมบูรณ์ต้องมีพร้อมทั้งการศึกษาเล่าเรียน การอบรม การฝึกฝน ซึ่งเป็นเสมือนหนึ่งรวมการปฏิบัติเอาไว้ด้วย ทีนี้เมื่อ มาพูดถึงการปฏิบัติโดยเฉพาะนะคะซึ่งเป็นส่วนที่สอง การปฏิบัติก็คือจุดหมาย ของการปฏิบัตินั้นเพื่อละนะคะโปรดอย่าลืมเพื่อละความยึดมั่นถือมั่นในความรู้สึกเป็นตัวตน หรือความเป็นอัตตา เพราะฉะนั้นโดยโดยทางปฏิบัติก็ต้องนำสิ่งที่เรียนรู้ในปริยัติทั้งหมด ที่เราได้เคยพูดกันมาด้วยทั้งหมดนั่นแหละนะคะ นำมาดูให้ละเอียด ดูจนใจสัมผัสทุกขณะแห่งลมหายใจเข้าออก ให้เห็นให้เข้าถึงอย่างลึกซึ้ง อย่างละเอียดถี่ถ้วน จนเห็นจนรู้ในสิ่งนั้น และเพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็นำสิ่งที่รู้ที่เห็น มาวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยด้วยใจ ไม่ใช่ด้วยทฤษฎีหรือขีดเขียนแต่ด้วยใจอยู่ทุกขณะ เกี่ยวกับสิ่งนั้นๆคือเรื่องนั้นๆเรื่องปฏิจจสมุปบาทอริยสัจสี่ไตรลักษณ์อิทัปปัจจยตาสภาวธรรมทั้งหลายเป็นต้น จนกระทั่งชัดแจ้งประจักษ์ใจ อย่างนี้จึงจะเรียกว่าเป็นการปฏิบัติและปฏิบัติด้วยวิธีนี้นั่นเองจึงจะเป็นหนทางเข้าถึงธรรม จนกระทั่งประจักษ์แจ้งในธรรมแล้วก็มีธรรมเป็นสิ่งนำชีวิตให้ได้ประสบกับความ สิ้นทุกข์หรือความดับแห่งทุกข์จนสิ้นเชิง ทีนี้เมื่อปฏิบัติ ด้วยวิธีนี้นะคะก็แน่นอนไม่ต้องสงสัยว่าส่วนที่สาม ย่อมจะต้องเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติส่วนที่สามนั่นก็คือปฏิเวท หรือผลของการปฏิบัติจะปรากฏขึ้นในใจเองตามลำดับ ปรากฏอย่างไรที่ว่าตามลำดับก็คือหมายความว่าจิตใจนั้นก็จะมีความปกติมีความสงบเย็นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนเย็นถึงที่สุด ซึ่งจะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด หรือถึงที่สุดหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัย แห่งการปฏิบัตินั่นเองคือของบุคคลนั้นนั่นเอง ซึ่งก็จะต้องเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตานะคะ ทีนี้ในสามส่วนเนี่ยนะคะ ที่ได้พูดว่า จากพระธรรมแบ่งออกเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวททีนี้ในสามส่วนนี้ส่วนไหนสำคัญที่สุด ก็ส่วนของการปฏิบัติ คือการปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติในพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัตินี้ก็แบ่งออกเป็นสามส่วนอีกเหมือนกัน สามส่วนนั้นก็คือศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติในเรื่องของศีลศีลก็คือเป็นบาทฐานของสมาธิ และก็สมาธิเป็นบาทฐานของปัญญา ปัญญาเป็นความรู้แจ้งในสัจธรรม ก็จะบังเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้การปฏิบัติในเรื่องศีลก็ได้ทราบนะคะรู้จักแล้วเรื่องศีล ศีลสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วๆไป ที่เป็นศีลพื้นฐาน ก็คือศีลห้านะคะตามที่ได้รู้แล้ว ก็ควรจะทราบสักนิดหนึ่งว่า อานิสงส์ของศีลหรือจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติศีลเพื่ออะไร ก็เพื่อให้เกิดการกระทำ ที่ทำให้บังเกิดความปกติขึ้นในชีวิต หรืออีกในหนึ่งก็คือเกิดความสงบ ความสงบระงับ ที่จะเป็นบันไดขั้นต้นของพรหมจรรย์ เรียกว่าเป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ คงจะนึกออกนะคะเราได้พูดถึงชีวิตของการประพฤติพรหมจรรย์มาแล้ว การประพฤติพรหมจรรย์ก็คือแบบแห่งการประพฤติปฏิบัติอันประเสริฐก็หมายความว่า เป็นแบบของการปฏิบัติที่ลดละความรู้สึกเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตา จนกระทั่งถึงประจักษ์แจ้งว่าที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแต่กระแส ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตามเหตุตามปัจจัยเป็นธรรมดาเช่นนั้นเองนะคะไม่มีอะไรมากกว่านั้น ทีนี้เมื่อปฏิบัติศีลซึ่งเป็นบันไดขั้นต้นของการประพฤติพรหมจรรย์ ก็จะทำให้มีความปกติบังเกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอก ภายในนั้นก็คือใจละค่ะ ต้องมองเห็นคุณค่าของการสมาทานศีล ด้วยสติปัญญาคือด้วยสัมมาทิฏฐิ รู้สึกหรือเข้าใจว่าวิธีการประพฤติปฏิบัติศีลอย่างสมาทานนั้นคือเป็นสัมมาทิฏฐินั้น กระทำอย่างไร ก็คือกระทำด้วยความไม่ยึดมั่นถือมั่นแต่รักษา ศีลทุกข้อที่ได้รับสมาทานไว้นั้นให้มีความบริสุทธิ์สะอาดไม่มีความด่างพร้อย เมื่อจิตมีความรู้สึกอย่างนี้ก็จะควบคุมบังคับกายวาจา ให้มีความปกติสะอาดหมดจดไม่ด่างพร้อยคือวาจานั้นก็จะมีวาจาที่เป็นสัมมาวาจา พูดคือการพูดจาที่ไม่เบียดเบียนผู้ใด ไม่ประทุษร้ายผู้ใดให้บังเกิดความเจ็บใจเสียหายหรือว่าน้อยอกน้อยใจจนต้องร้องห่มร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างนี้เป็นต้นจะไม่มีการเบียดเบียนด้วยประการใดๆเลย จะพูดสัมมาวาจานั้นต้องเป็นวาจาที่พูดแล้วเกิดประโยชน์นะคะเกิดประโยชน์สร้างสรรค์ไม่ทำให้เป็นความเสียเวลาเปล่า หรือว่า เสีย ความรู้สึกในการปฏิบัติ